ท่ามกลางมรดกทางวัฒนธรรมของสยาม มีแมวพันธุ์หนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นแมวมงคลคู่บ้านคู่เมือง นั่นคือแมวสีสวาทหรือแมวโคราช แมวพันธุ์ไทยแท้ที่มีต้นกำเนิดจากจังหวัดนครราชสีมา โดดเด่นด้วยขนสีเทาเงินแวววาวราวกับเงินยวง ดวงตาสีเขียวสดใสราวกับมรกตคู่ สะท้อนเสน่ห์ที่สะกดทุกสายตา ไม่เพียงแต่สวยงาม แมวสีสวาทยังมีนิสัยอ่อนโยนฉลาดและซื่อสัตย์ เป็นเพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างผู้เลี้ยงดุจเงาตามตัว ในตำราแมวไทยโบราณ แมวสีสวาทถูกยกให้เป็นแมวแห่งสิริมงคล นิยมมอบเป็นของขวัญในงานมงคลสมรส เพื่ออวยพรให้คู่ครองครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข วันนี้ แมวสีสวาทไม่ได้เป็นเพียงแมวพันธุ์ไทยธรรมดา แต่คือมรดกมีชีวิต ที่สะท้อนความงดงามของวิถีไทย และสมควรค่าแก่การอนุรักษ์ เพื่อส่งต่อสู่คนรุ่นต่อไป แมวสีสวาทมงคลแห่งสยาม